หล่อหน่อยไม่ได้เห่าอย่างเดียวเลยพวกเธอเนี่ย เดี๋ยวก็โดนไม่ใช่น้อยหรอก สวัสดียามเช้านะครับผมบ่าวไทโส้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับผมรอครับรอคนเอาใดนะครับผม <laughs> ฮะ
งงหมดเลย
เอออาบน้ำสิมึงไม่ได้อาบไง <laughs> เอออาบเช้านี้เสียยังยังยังไม่เช้าอยู่นี่ที่จะกิน
เมื่อวานเนี้ย
ฮะ
ขอเงิน
ไหน
ขอตังค์ยาย
เออโดนด่าดิ <laughs> เป็นเน็ตแล้วเป็นเน็ตแล้ว มีความไม่ได้เน็ตช้าเหลือเกิน
นะ
เออ
ยายให้ปะ
ต้อง ฮะ
ยายให้ไหม
ให้แต่ต้องโดดเทศนะกันกัน
โอ้ต้องได้ได้กันซะก่อน
เออ เออ เออ
<laughs>
ครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเช้าผม
ครับ เป็นยังไงครับผม
สบายดีครับสบายดีหนาวมากเลยนะ
สบายดีเนาะ เออ
<laughs> สุดเลย
ผีเยอะไหม
ฮะ
บ้านบ้านเจ้าผีเยอะบ่
ผีเยอะระวังนะ
เออ
อยู่คนเดียวระวังนะพี่
เห็น เห็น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 คอมเมนต์นะ
เออตื่นตื่นตื่นไงกลัว
เออ เออ
<laughs> วันนี้เป็นวันนี้
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไง
อะไรเป็นไง
เอ่อ ได้ยินข่าวว่าไปขอตังค์แม่สองร้อย
เรื่อง โอ้ขอดิพันหนึ่งคืนนี้พันหนึ่ง
โอ้พันหนึ่งเลย
โดนโดนด่าเลยเหรอ
ฮะ
<laughs> โดนด่าด้วยเหรอ
โดนด่าด้วย
เออ
เอาไปทำไมบ่
เอาไปทำไมโอ้เน็ตเช้าเน็ตเช้าเขาเพื่อนเพื่อนเขาได้ตังค์กันมาพันสองพันผมไม่ได้สักบาทหรอกนะเฮ้ยแม่ก็เฮ้ยบอกให้เก็บให้เก็บให้เก็บโดนด่าซะไม่ใช่
เออ
<laughs> เก็บเก็บเก็บให้นะ
<laughs>
เก็บให้อยู่
เออ ด่าด่าแต่ให้
ใช่ใช่ธรรมดา
มัน ว่าถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว
อ่า
ปกติชินแล้ว
เออชินแล้ว <laughs>
เออ
ก็
บอกว่าฮะ
เน็ตเน็ตไหมบ่
ผมใช้เน็ตรายเดือนเติมแบบตรงนี้นะ
อืม เดี๋ยวเติมเงิน
เออ
โอ้
มันจะดีหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่ก็โอเคนะคนไหลปื้ดไหลปื้ดเนาะ
ไหลปืดลบลบคลิปได้แล้ว
อืม ของเจ้าทีนี้เป็นไง
นึกนึกว่าใช้ซิมใหม่
เป็นเดือน
เป็นเดือนแบบจดหมายถึงบ้านใช่ไหม
ฮะ ไม่ไม่ไม่เติมแบบเติม
เหรอ กี่เมกอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อเขาบอกไม่มี
มีร้านอะตอมน่ะ
ตอนผมก็บอกมีแค่สิบห้าบอกอย่างนี้
เหรอ
ร้าน
ของ
ร้าน
ซิมอะไรซิมอะไร
ตู้คอ
โอ้ยอันนี้
เหรอ
ทู
อืม ผมใช้ตู้คอไง
อืม
เออ
ไม่ใช่วันทูคอทูมุกอันนี้นะ
โอ้เขาว่าถ้าเป็นวันตุคอแบบ
อืม
ยี่สิบเมกต้องเป็นรายเดือนแต่ว่าจดจดหมายถึงบ้านนะ
อืม โอ้อันนี้ไม่จดหมายอันนี้
เออนี่แบบตรงเงินใช่ไหมตรงเงิน
แบบเติมเงิน
อืม โอเค วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหนภารกิจ
วันนี้ภารกิจของเราก็
ครับผม
เอานี่แหละห้องน้ำ
ไปตั้งใช่ไหม
ใช่
โอเคที่ไหนครับที่ไหนน้อง
ที่ บ้านนู้นแหละบ้านอะไรไม่รู้
น้องพื้อ
อืม
อืม โอเค
ก็นั่นแหละสายๆนั่นแหละวันนี้มันหนาว
เนาะจริงหนาวมากวันนี้หนาวสุดเลย้แบบโอ้โหอาบน้ำตอนเช้ายิ่งโอ้โห
โอ ย <laughs>
ไปโชว์หน่อย
เออ
สั่นโอ้ปกติมันจะอุ่นเนาะนี่ไม่อุ่นวันนี้ไม่อุ่นเนาะ
อืม
เจียวเลยวันนี้ อืม
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกว่าต้องบ่าวไทโส้มีโฆษณาแล้วแน่
ครับผม ครับมีก็
มีแล้วมีแล้ว
ขอบคุณมากผมขอบคุณมากมายที่มีโฆษณา
เออตัดต่อคลิปนี้โอ้โห
ผมก็ไม่ได้ตัดแค่เพิ่มเพิ่มเอฟเฟกต์นิดนึง
สุดยอดเลยนะ เพิ่มเอฟเฟกต์นิดนึงนะ
ครับผมคอยดูดี <laughs> ให้ดูมีสีสันหน่อยนึงเออครับผมใช่
เออผม ผมแบบสดๆเลยนะผมนะ
เหรอ
อ่า
ไม่ว่ามีเวลาไงไม่ได้ลงวันไม่ลงสักคลิปเลยเมื่อวานเนี่ยลงช่วงช่วงเย็น
อืม ถ้าจะไปตัดต่อผมเนี่ยมัน
ใช่
ไม่มีเวลาทำงานหรอก
อืม
เพราะว่าเราอะทำงานนะ
ผมคงจะยุบผมถ้าผมทำงานก็โอเคนี่เมื่อคืนพอดีนอนเล่นเอาเออเออพอดีคลิปยังไม่ลงเอ้าลง
อืม เออนอนเล่น อ่า
ทำโชว์เอฟเฟกต์หน่อย
เป็นไง เป็นไงได้ซิมใหม่แล้วลงคลิป
<laughs> ครับ
โอเคไหม
ก็โอเคโอเคนะเช้านี้ได้สองนะ
โอ้โห
เออเห็นเอฟซี
แป๊บเดียวป่ะ
บอกว่าลงเยอะน้อยคลิปอ่ะ
เออ
เดี๋ยวจะเพิ่งเบื่อกันนะ
<laughs>
เอ้ยไอ้ทีมใหม่มานะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
กลัว
เออ
กลัว เอฟ ซี เบื่อ
ครับใช่ใช่เราเยอะกูเบื่อไง
อ๋อ
เดี๋ยวบอกลงเยอะหน่อยลงเยอะหน่อยบาซิโซจะได้จะได้
อ่า เหลือแต่
มีได้
พี่เอกเอกกี้เนาะ
ครับผม
อ่าเออ
โอ้โหเนาะโอ้โหเนาะเนาะเนาะอะไรเนาะโอ้โหเนาะ
อะไรเนาะ บ่นแล้วนะเอฟ
โอ้โหเนาะโอ้โห
ซี เกิดการบ่นนะฮะพี่น้อง
โอ้โหเนาะไปไปไป
นะ
ไปไปโอ้ยไปไป
จะปาก <laughs> นะเหลือแต่พี่เอกกี้
เอกกี้นะก็
เออไม่รู้ว่าขอตังเมียได้หรือเปล่า นะ
แต่ผมว่ามันเอกกี้ไม่มี Gmail Gmail เนาะ Gmail ไม่เห็นส่งมาเนาะ
Gmail
เออเอกกี้หรือว่ายังไงหรือเปล่าไม่รู้หรือว่ายังไม่ทันส่ง
เหรอ เออ
เออ
อืม
อะไรกล่อง <laughs> ครับ
อ่าพี่เอกกี้นี่ยังไม่มีอีเมลเนาะ
ไม่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวแกมาค่อยถามแกอีกทีนึงทีนึง
เหรอ
เดี๋ยวผมอยู่ขั้นตอนการรอรอพินนี่รอรหัสพิน
รอรหัสรอซองขาว
ครับผมใช่เขาบอกว่า
อื ม
ส่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ารอประมาณสองถึงสี่อาทิตย์
อ่า
อืมรอรอรหัสอ่ะ
อ่า
เออ
อืมก็จะได้เป็น
ครับผม
ยูทูป เต็มตัวแล้ว
โอ้
ดีใจ
ดีใจมากมาย
อ่า
<laughs> ครับผม
เออ
ก่อนใจมากมายครับถ้าซองข่าวเมานะเดี๋ยวจะฉลองหน่อย
แต่ว่า เออมีฉลองอีก
เออไก่ไก่สักตัวหนึ่ง <laughs> ไก่สักเอาไก่แม่จากรังเขาเนี่ย
<laughs> ต้มไก่ ครับผม
<laughs> โอเค
อืม เนาะ
ก็ดีใจนะดีใจนะก็
ถ้าถ้าแบบพวกผมไม่มานี่
ครับ
ไม่รู้จะได้ตอนไหนเนาะ
ยาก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 
อืม ยาก
ทำคนเดียวเพราะว่ายากนะ
ใช่
ยากมากนะครับผมสำหรับสาย
อืม
ยูทูป ที่จะทำเองไม่ได้ครับผมว่าลำบากมากๆนะครับผม
ใช่
ผมเห็นเพื่อนที่ทำช่องเดียวกันนะที่ผมติดตามอยู่
อ่า
ผมกลับไปดูเขาคลิปซับก็เท่าเดิม
อืม
อืมไม่ขยับเลย
ไม่ขยับ
อืมคนดูก็น้อยไง
อืม
อันนี้ก็เป็นบุญเป็นของทีมซีสหายเนาะ
อืม
ช่างพงแล้วก็เอสไน
ครับผม ครับ
ก็ผมว่ากำลังใจดีขึ้นเยอะเลย
อืมอืมอืม
นะครับผม ก็ขอบพระคุณอย่างมากมายนะครับ
ครับผม
ครับผมครับผม
ผมนี่นะ เอฟซีเนาะ
โอเคนะครับผม
ก็เอ่อผู้บ่าวบ่าวไทโชนะฮะ
ครับ
เอฟ ซี นะทำ ยูทูป มาสองปี
ปีปีเกือบสองปีแล้วเกือบสองปีแล้ว เออ
อ่าก็อ่ายังไม่ได้ซองขาวจาก
ครับผม
ยูทูปนะ
ครับผมรอ รออยู่ขั้นตอนรอครับผม
รออยู่รอ อ่าตอนนี้ก็ครบสิบเหรียญเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มยี่สิบแล้ว เห็น เอฟ ซี ถามว่ากี่เหรียญแล้ว
อ่า
ยี่สิบแล้ว วันนี้ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้ว โอ้โห
<laughs> โอ้โหก็ท่านะอาจารย์นะ
เอ อ อ่ายี่สิบเหรียญแล้วนะเอฟ
โอเคนะครับผม
ซี ก็เดี๋ยวทาง ยูทูป เนาะก็จะส่งพินมาให้นะครับ
ครับ
ก็กรอกแล้วก็ไปเปิดบัญชี
ครับผม
เนาะก็จะได้ละได้รายได้จาก ยูทูบ นะฮะ
ครับผม
ทุกท่าน
ก็เห็น เห็นทีมสีหว่าลงคลิปเยอะเยอะผมก็
อืม
ตอนแรกก็ไม่กล้าเนาะ
กลัว เอฟ ซี เบื่อ
ใช่ทั้งเบื่อทั้งกลัวหลายๆอย่างกลัวแบบเบื่อด้วยกลัวแบบอะไรอะ
อ่า อ่า
กลัวช่องเขาจะว่าแล้วเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยไง
อืม ไม่ว่าไม่ว่า
ไม่ว่าเนาะไม่เกี่ยวเนาะ
มีเออความสามารถใครความสามารถมัน
อืมอืม นั่นนะผมจะว่าอยู่เนาะ
อืม ลงไปเลย
ครับผม
ไม่มีใครว่าให้หรอก
โอเค
คนลงคลิปน้อย คนลงคลิปมาก ไม่มีการว่า
ครับผม ถูกต้องนะครับผม
เออ
ผมโอ้ก็เกรงๆเนาะแต่ก็ถ้าเห็นงี้ก็โอเคครับต่อไปก็
อืม ลงไปเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ
ก็อย่าเบื่อเลยนะครับนะ เอฟ ซี นะ
<laughs> เห็นไหม
<laughs>
ของลุงนี้
อืม
สี่สิบ
อืม
สี่สิบเอ็ดคลิป
ครับ วันหนึ่งวันนี้
เมื่อวาน
โอ้โหนี่ขึ้นไปแล้วมั้ง
วันก่อน สี่สิบสองคลิป
เหรอครับ
โอ้
โอ้โห
ยเป็นไง เป็นไงเออ
เออแต่ตรงนี้แกทำคลิปเก่งนะ
แต่เขาจะลงคลิปสั้น
อืม
อ่า เพราะว่า อ่า ช่วยกระตุ้นช่องไง แรกๆ
เออเนาะให้เขาคนถึงได้ดูเนาะถ้ายาวเขาไม่ดูเนาะใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
เราช่องใหม่ไง
ใช่ เพื่อที่จะกระตุ้นช่องของตัวเองนะครับ
ครับผม
อ่า แล้วก็ต่อไปก็คลิปแปดนาทีบ้าง คลิปสองสามนาทีบ้าง สลับกันแบบนี้
โอเคนะครับ
อืม อ่าอันไหนมันมีใจ
ก็
เอ่อสำคัญ
อืม
จุดสำคัญแล้วก็เอายาวๆหน่อย
ครับผม ครับผม
ตัวไหนที่ไม่สำคัญพอฟังรู้เรื่องก็เอาห้านาทีสี่นาที แล้วแต่
อ๋อ
นะ
พอให้กระตุ้นเนาะกระตุ้นให้เขาแวะดูเราครับผม
ครับผมกระตุ้น ตัวเองครับ อันนี้ไม่รู้ว่านึ่งอะไรนะ
กับข้าว
โอ
โอ้เคนะครับผมคลิปนี้ก็มาคุยกับช่าง
นี่ ครับผม
พง
ครับผมนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนะ
เอ่อไอเดีย Channel ครับผม ครับรอคุณอะไรครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ